อ่ะเดี๋ยวไปถามพี่ๆนักวิเคราะห์ดูนะฮะมองภาพตลาดยังไงสัปดาห์นี้ น่าสนใจไหมนะครับไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับขณะนี้เนี่ยตลาดหุ้น
ครับ
ในยุโรปนะฮะใน ดัคเองลงไปห้าสิบสามจุดในฝรั่งเศสลงไปสิบเอ็ดจุดในลอนดอนลงไปยี่สิบสอง ในอิตาลีลงไปหกสิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ตลาดมีลักษณะการแกว่ง สืบเนื่องจากตัวของ ในแง่ของตัวไต้หวัน นะลงไปสามสองสี่แล้วก็ตัวฮ่องกงลงสองหนึ่งหนึ่ง ขณะนี้ตลาดหุ้นในอินเดียนะลงไปห้าสองหนึ่งนะครับแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับยังคงยืนอยู่ที่ระดับหกสิบหกเหรียญซึ่งค่อนข้างต่ำนะฮะในเบนซ์เองนะครับเรา ดับเบิลยู ที ไอ นั้นอยู่หกสิบห้า นะครับแล้วก็ตัวตลาดดาวโจนส์ล่วงหน้าขณะนี้เนี่ยมีลักษณะของการขยับในทิศทางที่ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับเพราะนั้นก็โอเคในระดับหนึ่งก็ยังเป็นลักษณะการแกว่งตลาดหุ้นไทยถึงได้มีลักษณะของการแกว่ง ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเมื่อตอนบ่ายสองโมง ลงไปที่ระดับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาได้ที่หนึ่งศูนย์แปดแปดนะปัจจุบันขณะนี้กำลังใกล้ทำราคาปิดที่ระดับหนึ่งศูนย์แปดแปด การเมืองคงจะต้องมีวันพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็วันที่สาม
ครับ
นะวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สามทีหนึ่งแต่เห็นสภาพของตลาดอย่างหนึ่งก็คือโอเคก็ อุตสาหกรรมแบงก์เอ่อเป็นลักษณะของการปรับตัวลงทุกแบงก์เลยนะครับตั้งแต่แบงก์ใหญ่ลงไปถึงแบงก์เล็กนะครับเคแบงก์ไทยพาณิชย์กรุงไทยแบงก์กรุงเทพทิสโก้ ที ที บี นะครับเป็นลักษณะกลุ่มแบงก์ลงหมดนะฮะ
อืม
ในขณะที่เดียวกันเนี่ยนอกนั้นกลุ่มอื่นก็เป็นลักษณะทรงๆตัวนะฮะยกเว้นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะมีลักษณะของการอ่อนตัวลงด้วยก็ฝากเพื่อนนักลงทุนไว้ก็เป็นกลุ่มของ พวกโฮมโปรพวกโกลบอลนะฮะดิโอโฮมเนี่ย
ครับ
ในตัวธุรกิจยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ในแง่ของตัว SET Index ASL มองจุดรับของดัชนีอยู่ที่ระดับหนึ่งศูนย์หกห้าแล้วกันนะเอาหนึ่งศูนย์หกห้าแล้วกันนะครับในขณะที่แนวต้านนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะเอาหกห้าเพื่อให้ปลอดภัย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพื่อให้มีกำลังใจนะว่าดัชนีจะไปได้ขณะนี้ดัชนีนั้นยืนอยู่ที่ระดับหนึ่งศูนย์แปดห้าอยู่นะหนึ่งศูนย์แปดเก้าแล้วนะครับ ราคาราหุ้นวันนี้ตัวเดียวที่เรียนนำเสนอคือมิ้น นะฮะมิ้นนั้นยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์นะครับยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ให้จุดรับไว้ยี่สิบสามบาทนะครับถ้าใครกล้าหน่อยก็ยี่สิบสามบาทยี่สิบนะฮะส่วนแนวต้านยี่สิบสี่บาท
อืม
นะฮะยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบกับยี่สิบสี่บาทเป็นเป้าหมายนะหุ้นวันนี้เนี่ยขณะนี้ที่มีลักษณะของการเทรดอยู่เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะ น้ำมันน่าจะดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้มากนักนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของ พี่เทพเองปตท.นะครับก็ยังเป็นลักษณะทรงๆตัวอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยต้องต้องถือว่าวันนี้ตลาด อยากจะสู้ก็ไปไม่ได้ไกลนะฮะ บีดี
ครับ
เอส นั้นกลับขึ้นมาเล่นที่ระดับ ยี่สิบบาทเก้าสิบสตางค์บวกมาห้าสิบสตางค์เนี่ยแต่ก็ยังไม่สามารถเอ่อคือตลอดชั่วโมงเทรดตั้งแต่เช้ายันบ่ายเนี่ยนะยังจะปิดตลาดเนี่ยยังไปไหนไม่ค่อยได้มากนักตลาดมีลักษณะ
อืมอืม
เอ่อที่ดีมากๆคือบำรุงราษฎร์บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ ที ยู บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดับเบิลยู เอส เอ บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเนี่ยใน ยี่สิบ อันดับใน สามสิบ อันดับผมเนี่ยนะครับก็ติดลบไปสักครึ่งๆละนะเพราะฉะนั้นตลาดยังเหมือนกับ ยังขาดความมั่นใจอยู่นะครับการเพิ่มน้ำหนักสำหรับการลงทุนเนี่ยผมว่ามันมีความเสี่ยง นะเพราะว่าการเมืองการเมืองแม้ว่าจะไม่แรงมากนักแต่ การ ต้องดูศาลนะ ดูศาลพรุ่งนี้ว่าศาลท่านจะ พพิจารณาเป็นอย่างไรนะฮะแล้วออกมาในรูปแบบไหนผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยนะในอีกวันอีกอันหนึ่งคือวันที่สามนะครับในสภาก็ไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยคงจะมีอะไรอีกหรือเปล่าก็เพราะนั้นมีอีกสองวันก็คือต้องจบภายในที่สัปดาห์นี้ละวันนี้จริงๆแล้วเป็นทำวันทำราคาปิด วันสุดท้ายของตัวหุ้นเนี่ยนะฮะ
อ่า
ครึ่งปีนะพอปิดครึ่งปีเนี่ยตลาดยังสามารถยืนได้ระดับนี้ผมก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งแล้วแม้ว่าแบงก์จะลงเดลต้าจะลงนะก็ยังมีตัว หุ้นตัวอื่นมาประคับประคองตลาดที่ให้สามารถยืนบวกได้ก็ถือว่า ตลาดพอสมควรนะหลังจากจบเหตุการณ์ณวันที่หนึ่งวันที่สามไปแล้วเนี่ย คงไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะเพราะว่า เรื่องต่างๆคงจบจบไปหมดแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าจบแล้วเนี่ยนะสถานการณ์ตลาดเป็นอย่างนี้เนี่ยมันบอกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่มีอะไรนะในวันที่หนึ่งวันที่สามไม่มีอะไรตลาดเนี่ยกำลังบอกว่าอย่างหนึ่งคือพร้อมจะเดินกลับขึ้นไปอยู่ในระดับขาบนฮะ
อื
เพราะปัจจัยภายนอกเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ปัจจัยภายนอกทั้งหมดเนี่ยไม่ได้กระทบตัวตลาดไม่ว่าจะเป็นสายยุโรปสายอเมริกา
ม
สายเอเชียทั้งหมดเนี่ยไม่ได้กระทบอะไรเลยนะฮะเป็นลักษณะของการเป็นปัจจัยบวกซะด้วยซ้ำไปนะในขณะที่ ปัจจัยในแต่ละประเทศก็เป็นเรื่องของแต่ละประเทศไปก็เป็นการการเก็งกำไรระยะสั้นการทำกำไรในระยะสั้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ถ้าต้องดูฮะดูภายในสัปดาห์นี้นะฮะวันที่หนึ่งเสร็จวันที่หนึ่งก็คือวันอังคารวันที่สองวันพุธวันที่สามพฤหัส พอดีฮะอาทิตย์หน้าคงจะเป็นเรื่องต่างๆคงจะจบสิ้นก็คงต้องดูว่ามันจะจบไปรูปแบบไหนครับผม
ครับคือที่
นะครับก็ถือว่าโอเควันนี้ถือว่า
ครับ
คือถ้าถ้าผมพูดตามตรงเลยนะถ้ามองจากตลาดวันนี้แล้วเนี่ยกับการทำราคาปิดวันนี้และตลาดเป็นอย่างนี้สามารถบวกได้ในระดับนี้นะครับบวกห้าจุดนะไม่ผมเกรงว่าตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายแล้วฮะว่าลงไปที่ระดับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์กลัวจะทิ้งลงของลงไปแล้วก็จะมีสถานการณ์ทางการเมืองเข้ามากระทบอีกและทำให้แต่ทีนี้หลุดจากหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ลงไปซะด้วยซ้ำไปแต่ขณะขณะนี้ตลาดมายืนได้ระดับนี้ผมถือว่า ทั้งตัวสถาบันภายในภายนอกตัว prop trade ตัวนักลงทุนรายย่อยเนี่ยไม่ได้มีความวิตกกังวลตื่นมากนักปริมาณการซื้อขายแม้ว่าจะน้อยแต่ระดับ สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยนะฮะเดี๋ยวปิดตลาดคงใกล้ๆ สี่หมื่น เนี่ยผมก็ถือว่า ในระดับหนึ่งเนี่ยที่พอใช้ได้นะครับทางนี้ถ้าถามว่าผมอยากจะเก็บหุ้นอะไร เอ่อเอ่อในความคิดผมเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นตัวแบงก์ผมก็ยังเป็น เอ่อเอ่อผมยังขออนุญาตเป็นกรุงไทยอยู่ในตัวสายการบินไม่ใช่ในตัวการท่องเที่ยวเอ่อเมื่อกี้ผมเปิดดูตัวมิ้นเอง ตัวเซนเทลเองตัว ซี พี เอ็น ตัว เอ โอ ที ผมว่า เอ โอ ที ก็ก็ยังรับได้ เอ โอ ที สามารถสู้ได้ในระดับที่สามสิบบาทเนี่ยนะข่าวต่างๆออกมาเรียบร้อยแล้วตัวสามสิบบาทสามารถยืนได้ไม่หลุดลงไปถึงยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบาทผมก็ถือว่า เก่งในระดับหนึ่งแล้วในขณะที่ตัวของ เซนเทล กับตัวของ ซี พี เอ็น เนี่ย ซี พี เอ็น มีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาได้เนี่ยผมถือว่าเขา ขณะนี้ในกลุ่มของตัว C สามตัวเนี่ย ซี อาร์ ซี ซี พี เอ็น แล้วก็ เซนเทล เนี่ยในตัว เซนเทล ดูท่าทางจะแจ่มใสมากนะครับแล้วก็มาตรการภาครัฐที่จะมีการ มันคงมีแล้วนะเปิดท่องเที่ยวนะฮะคงจะต้องตามกันต่อไปโอเคครับเอาละโทรศัพท์มาตามผมแล้ว
ครับ
นะฮะก็คงเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เช้าผมดูตลาดอีกทีหนึ่งแล้วเจอกันใหม่ครับโอเคผมขออนุญาตนะครับโทรศัพท์
ครับ ครับ
ครับ
มาโอเคครับลาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ